อยากจะให้น้องหนึ่งในหนึ่งในกลุ่มนั้นนะคะแสดงความรู้สึกออกมาว่าก่อนก่อนที่จะเข้าโครงการเนี่ยเออมีเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนแรกที่ผมจะเริ่มเข้าโครงการนะครับ ก็คือว่าผมไม่ค่อยสบายเป็นไข้อะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็ไปหาหมอ คุณหมอก็เลยเจาะเลือดดูครับปรากฏว่าเกล็ดเลือดต่ำมาก แล้วก็มีอาการค่าการทำงานของตับสูงนะครับ พอมาตุมาเจาะอีกตัวหนึ่งคือตัว HIV ครับ เป็นผลเป็นบวกอะครับ คุณหมอ พอผมออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ คุณหมอก็ให้มาเหมือนให้จะให้มาเริ่มยาต้านไวรัสครับช่วงตอนนั้นผมก็คิดว่าผมไม่อยากเริ่มยา เพราะว่าผมก็รู้ว่าผลของการใช้ยาต้านไวรัสอะทำให้ร่างกายเราอะเสื่อมโทรมลงไปเยอะเยอะมากๆเลยครับ ผมก็เลยไปเข้าโครงการของมูลนิธิ เอช ไอ วี ประเทศไทยอะครับผมก็ไปเหมือนใครว่าไปแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยครับแล้วผมก็มาเจอพี่คนนึงเขาเขาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยครับผมก็เลย อยากที่จะซื้อทานกินเองอะไรเงี้ยครับ โทรไปที่สำนักงานใหญ่อะครับ ผมก็เลยโทรมาหาพี่แอดอะครับ แล้วพี่แอดก็บอกว่าตอนนี้ก็มีโครงการอยู่สนใจที่จะร่วมโครงการไหมอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากจะเริ่มโครงการนะครับ